เซียนดาวแล้วครับเซียนดาว เซียนดาวอะ
สองอันเลยครับลูก
วัดเลยวัดวัดครับอยู่ก๊อป ก๊อปเอาอีกคันหนึ่งครับสองคันเลยโอ้ยครับเขาลอยมันไหลก่อนดาวสุ ตัวเดียวกันหรือเปล่า เฮ้ยสองคนเลย คือสองคันเลย ก๊อปงัดออกมาถอยมา โอ้ของเซียนดาวรุดแล้วครับ ของเซียนก๊อปอยู่ตัวเดียวกันไหมโอ้ สองคนเลยตัวเดียวกันด้วยครับดู เอาเอากินทีเดียวสองคันเอาเออไปหากันไปหากันเหลือกันครับคู่หูคู่ฮา งัดมันออกมา งัดมันออกมาก๊อป งัดมันออกมา งัดมันออกมา ออกมายังยอมยังยอมแล้ว ยอมแล้วครับตัวหนึ่ง โอ้ของเซียนดาวมีงัดด้วย นี่ เซียนก๊อฟไอ้ ไอ้ เซียนก๊อฟครับนี่ เซียนดาวเขาต่อเฮ้ย
มันมีรุดเนี่ยน่ะ มันคาเบ็ดอยู่นั่นเนี่ยน่ะมันเอาลงไปพัน
นี่ยกโชว์ครับนี่ตัวนี้สองโล เซียนก๊อฟได้มาแล้วครับเดี๋ยวเซียนดาว เซียนดาวเซียนดาว ยังไงดี ลงเอาไหม ค่อยๆดึงค่อยๆดึง ปลาอยู่ไหม โอ้ตอนแรกมันคือมาอยู่
เออมันมามันวิ่งไปนี่
มึงถอยหลังมาอีก
มึงบ่ถอยบ่งัดเว้ย เออ โอ้เซียนดาวไม่น่าได้แล้วครับน่าจิพลาดดอก ได้แต่เซียนก๊อฟครับเซียนก๊อฟเหยียบน้ำ ได้อยู่นะ